ก็แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อกัสกรสุริไพศาลสกุลนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ยังรับราชการเป็นเภสัชกรอยู่นะคะ เวลาทำงานนะคะดิฉันก็แจกจ่ายยานะคะ เพื่อรักษาโรคให้ผู้ป่วยนะคะ แต่หลังเลิกงานนะคะ ตั้งแต่เจอธุรกิจแอมเวย์นะคะ ดิฉันก็ได้มีหน้าที่นะคะ แจกสุขภาพดีๆ ให้ผู้คนนะคะค่ะนะคะ ก็วันนี้นะคะเมื่อเราพูดถึงนะคะ การทำแอมเวย์นะคะในยุคดิจิตอลนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ถามว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราจะทำสตาร์ทอัพอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นยังไงนะคะ อันแรกเนี่ยมันจะต้องเป็นดิจิตอลแน่นอนใช่ไหมคะ ทุกอย่างตอนนี้มันอยู่บนโลกออนไลน์หมดแล้วนะคะ และนะคะข้อดีของดิจิตอลนะคะก็นะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือเร็วใช่ไหมคะ เพราะนะคะการเห็นไหมคะว่าเพราะทุกวันเนี้ยโลกเราเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ แชร์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ กดไปติ๊งเดียวใช่ไหมคะ เห็นทั่วโลกเลยนะคะ อันที่สองนะคะ จุดเด่นของดิจิตอลนะคะ ก็คือแรงใช่ไหมคะ แรงนะคะของเรานะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายแบบแอมเวย์ที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยนะคะ ความแรงของธุรกิจเครือข่ายนะคะ ก็คือการกระจายข้อมูลดีๆนะคะ ผ่านเครือข่ายนะคะ มันจะแรงมากเร็วมากนะคะ เป็นทวีคูณเลยนะคะ และนะคะจุดเด่นอันที่ 3 ของดิจิตอลนะคะ ที่เป็น ในโลกของธุรกิจแอมเวย์นะคะ ก็คือใช้ทุนน้อยใช่ไหมคะ มีแค่แท็บเล็ตหรือมือถือใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามีมือถือเครื่องเดียวโต๊ะ1ตัวนะคะ ก็ทำธุรกิจสตาร์ทอัพได้แล้ว แต่วันนี้ดิฉันคิดว่านะคะ แค่มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ ไม่ต้องมีโต๊ะก็ได้จริงไหมคะ นะคะค่ะ และนะคะเมื่อกี้นะคะที่เราได้ฟังนะคะ guest ทั้ง3ท่านมานะคะ เราจะได้เห็นมุมมองแล้วนะคะว่า ธุรกิจแอมเวย์นะคะสุดยอดมากนะคะ ที่เราจะฝากชีวิตไว้ได้นะคะ และนะคะวันนี้นะคะแอมเวย์เตรียมพร้อมมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่นะคะการที่เราจะสมัครเลยใช่ไหมคะ Easy Sign Up นะคะ ง่ายมากๆนะคะ แค่มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ คุณทำธุรกิจได้เลยนะคะ และอีกหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ จ่ายเงินนะคะ ส่งของนะคะ เราแทบจะไม่ต้องเดินทางไปหาใครต่อใครเลยใช่ไหมคะ ทุกอย่างอยู่บนออนไลน์หมดนะคะ วันนี้นะคะ หลายๆท่านนะ อาจจะคิดว่านะคะ ดิจิตอลน่ะก็ดีแหละนะคะ แต่ มันมีข้อจำกัดอะนะคะ มันยังไงอะเราไม่เคยทำนะคะ มันยากไม่รู้จะถามใครนะคะนะ แต่วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะมีตัวอย่างนะคะของนะคะ คนนะคะที่เขามีประสบการณ์นะคะในการผ่านข้อจำกัดนั้นนะคะ ไม่เคยทำมาก่อนนะคะเรื่องดิจิตอลเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะคะเหมือนที่หลายๆท่านกำลังคิดอยู่ตอนนี้ว่าจะเริ่มยังไงจะอะไรยังไงนะคะทุกอย่างมันดูมืดไปหมดนะคะ ดิฉันนะคะก็มีวิทยากร2ท่านด้วยกันนะคะที่จะมาไขความลับตรงนี้นะคะพวกเราตั้งใจฟังนะคะนะท่านแรกนะคะคิดว่าหลายคนเนี่ยคงอยากฟังเลยใช่ไหมคะนะท่านแรกนะคะท่านจบนะคะวิทยาลัยเกษตรนะคะหน้าที่การงานเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะก็คือนะคะ ท่านเนี่ยได้เปิดบริษัทนะคะรับดูแลสวนนะคะกระซิบนิดนึงนะคะรายได้6หลักเลยอะนะคะแต่วันนี้นะคะมาจากธุรกิจแอมเวย์นะคะและนะคะ อยู่ไกลที่เรียนรู้ด้วยนะคะ ท่านทำยังไงนะคะและวันนี้ท่านใช้สื่อออนไลน์นะคะใช้ดิจิตอลนะคะนะนำพาธุรกิจนะคะก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิดยังไงนะคะจนสุดท้ายนะคะท่านประสบความสำเร็จเป็นระดับแพลทินัมเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะขอเชิญพบกับนะคะน้องจ๋านะคะอิสราแก้วกรูดได้เลยค่ะปรบมือต้อนรับน้องจ๋าเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงนะคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ ก็แนะนำตัวนะคะ ชื่ออิสราแก้วกรูดนะคะ ชื่อเล่นชื่อจ๋านะคะ ปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลทินัมนะคะ อยู่ที่จังหวัดประจวบนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ อาจารย์สุขุมนะคะ อาจารย์ภัคพรพิทักษ์รัตน์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานเพชรสัมพันธ์นะคะ พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้โอกาสจ๋านะคะ ได้มาแบ่งปันนะคะ ประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ ในยุคดิจิตอลนะคะจ๋าก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่า ไม่ชอบในเรื่องของเทคโนโลยี เลยนะคะ ในอดีตนะคะ แล้วก็ไม่ชอบเล่นเฟซไม่ชอบเล่นไลน์ไม่ชอบอะไรประมาณนี้เลยนะคะ แต่นะคะด้วยความที่เรานะคะ ได้เรียนรู้นะคะ แล้วก็คิดว่า เทคโนโลยีอันนี้ค่ะดิจิตอลเนี่ยมันเป็นโอกาสนะคะ ก็เลยศึกษาเรียนรู้แล้วก็ตัดสินใจนะคะ ในการลงมือทำนะคะ ก็ สำหรับจ๋านะคะ ปัจจุบันนะคะก็ นะคะ สำหรับจ๋านะคะ ปัจจุบันนะคะ ก็อย่างที่ พี่กัดบอกไปนะคะว่า เป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีรายได้6หลักนะคะ ก็ถามว่ามีรายได้6หลักได้ยังไงนะคะ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยนะคะ เป็นพนักงานนะคะ ประจำนะคะ แล้วก็ถึงจะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูอดีตนะคะ เล็กน้อยนะคะ ก็จ๋านะคะ มีคู่ร่วมธุรกิจแล้วนะคะ ชื่อคุณสุภัทรกรเรืองวิไลนะคะ หรือว่าพี่ก๊อฟนะคะ ก็เป็นรูปเด็กผู้ชายนะคะ ตัวดำๆนะคะ แล้วก็สำหรับจ๋าก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ เป็นเด็กที่เรียบร้อย ถ้าจะเห็นได้จากหน้าตาก็คือไม่คุยกับคนแน่นอนนะคะ เป็นเด็กที่เรียบร้อยไม่พูดไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคนนะคะ อาชีพนะคะของเราสองคนจะมีลักษณะคล้ายๆกันมากเลยก็คือทำไร่ทำสวนนะคะ เหมือนกันนะคะจ๋าเนี่ยก็จะทำสวนมะพร้าวนะคะอยู่ที่อำเภอทับสแกประจวบนะคะแล้วก็พ่อก็มีอาชีพก่อสร้างทำแบบหลายอย่างมากพ่อกับแม่เนี่ยคือขยันนะคะแล้วก็ทำหลายๆอาชีพเพื่อที่ว่าอยากให้ มีชีวิตที่ดีขึ้นอยากมีรายได้เพิ่มนะคะเราก็รู้ว่าเอ้ยเราเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยขยันตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เราเด็กๆนะคะ แล้วก็จากกับพี่ก๊อฟนะคะก็จบนะคะปวสนะคะที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรีนะคะก็จบสาขาพืชศาสตร์ก็เกี่ยวกับต้นไม้ล้วนๆเลยนะคะเราก็เจอกันที่นั่นนะคะ แล้วก็จ๋านะคะก็เริ่มทำงานประจำนะคะตั้งแต่อายุ22นะคะเป็นพนักงานประจำนะคะ ของบริษัทนะคะสองบริษัทนะคะแล้วก็พอออกจากงานประจำนะคะก็มาทำเปิดบริษัทนะคะเป็นของตัวเองนะคะก็อยู่6ปีนะคะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเป็นบริษัทที่จะบอกว่ามันเป็นอดีตก็ไม่เชิงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมมันถึงใช้คำว่าเป็นอดีตนะคะ นะคะแล้วก็ได้รับการเปิดโอกาสนะคะจาก upline นะคะก็คือเป็นรุ่นพี่เกษตรนะคะก็มาให้เราอะค่ะก็คือให้พี่ก๊อฟอ่านหนังสือเงินสี่ด้านแล้วก็ให้ไปเรียนรู้นะคะที่ center นะคะเราได้อ่านหนังสือนะคะแล้วเราก็ไปเรียนรู้ที่ center นะคะด้วยตัวเองนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็ได้รับนะคะ การให้แนวคิดนะคะแล้วก็ความเชื่อนะคะที่ถูกต้องนะคะจากนะคะ upline นะคะอีก2ท่านนะคะซึ่งนะคะ upline นะคะก็เป็น พี่นะคะสุริยาทองเปี่ยมนะคะแล้วก็ upline ระดับแพลตินัมก็คือพี่วัชรคุปมูลมากนะคะก็888ให้กับ upline ด้วยนะคะทั้ง3ท่านที่กล่าวมานะคะ ก็นะคะสำหรับจ๋ากับพี่ก๊อฟนะคะก็เริ่มต้นธุรกิจนะคะด้วยการใช้สินค้านะคะแล้วก็การเรียนรู้นะคะกับบริษัท Amway ก็คือเราได้ฟังเรื่องราวของธุรกิจอะแล้วเราทำให้เราเปิดใจนะคะแล้วเราก็ใช้สินค้านะคะแล้วเราก็มีความเชื่อมั่นว่าธุรกิจเนี้ยมันทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้นะคะเราก็เริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะโดยที่บริษัทเนี่ยไม่ว่าบริษัทจะจัดอบรมอะไรนะคะเราก็จะไปเรียนรู้นะคะโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกษตรซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเด็กเกษตรอะถ้าเราทำในเรื่องของผลิตภัณฑ์เกษตรแสดงว่ามันต้องแบบใช่อะมันใช่ทางของเราแน่นะคะก็เรียนรู้แล้วนะคะแล้วก็จริงจังกับผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะอบรมนะคะจนมีโอกาสได้จบนะคะดร.ซอยหมอดินนะคะ ถามว่าธุรกิจมัน success ไหมมันก็ไม่ได้ success อะไรมากมายนะคะแล้วเราก็ยังไม่หยุดเรียนรู้นะคะเราก็เรียนรู้ต่อเนื่องนะคะทุกๆผลิตภัณฑ์ทุกๆการอบรมของบริษัทนะคะเราก็ไปเรียนรู้นะคะทั้งเครื่องสำอางอาทิตย์ที่นิวทริไลท์นะคะกรองน้ำกรองอากาศคือเราเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็คือทำได้ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ทั้งหมดนะคะทั้งแคตตาล็อกเนี่ยคือเราสามารถที่จะบอกเล่ากับผู้คนได้ว่าผลิตภัณฑ์มันดียังไงนะคะเราทำทุกผลิตภัณฑ์เลยแต่ถามว่าณขณะนั้นเนี่ย เรามีความสำเร็จในธุรกิจมากน้อยแค่ไหนนะคะมันก็ยังไม่ได้เรียกว่ามีความ success นะคะกับธุรกิจอะไรนะคะเนี่ยค่ะเรียนขนาดไหนนะคะเรียนจนได้ใบประกาศจากบริษัทนะคะให้เป็นที่ปรึกษานะคะสุขภาพนะคะและความงามนะคะหลักสูตรศาสตร์ชะลอวัยด้วยนะคะตอนที่เราเรียนรู้อะค่ะช่วงนั้นอะก็คือเราเรียนรู้มาสักระยะหนึ่งนะคะแต่ธุรกิจเราอะค่ะก็คืออยู่ที่ประมาณ6 9เนี่ยค่ะประมาณเนี้ย6 9 12ไม่เกินเนี้ย12นี่แทบจะไม่เจอเลยนะคะถามว่าเราคิดยังไงนะคะ เราควรที่จะเลิกไปจากธุรกิจไหมไม่ เรายิ่งเรียนรู้นะคะเราก็ยิ่งมีความเชื่อว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันเป็นไปได้แล้วมันทำให้เราเนี่ย สำเร็จนะคะได้แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความสำเร็จเราได้นะคะเราก็ ยังมีความนะคะเชื่อยังมีความเชื่อนะคะต่อเนื่องนะคะโดยที่นะคะ แบบนี้นะคะก็คือนะคะเมื่อเราเรียนรู้นะคะแล้วเราก็ทำไปนะคะจนนะคะเราสองคนนะคะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงยังไงก็คือเราทั้งสองคนนะคะเริ่มอ้วนขึ้นนะคะ อ้วนจนชนิดที่ว่าพี่ก๊อฟเป็น100 โลแล้วจ๋าก็แบบ60 โลนะคะขึ้นกันมาเป็นคนละ 10-20 โลประมาณนี้นะคะ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่ เป็นช่วงที่ลดน้ำหนักอะบอดี้คีย์เริ่มเข้ามานะคะเราก็เริ่มตัดสินใจในการเข้าคอร์สแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จนเราผอมจ๋าก็ลดน้ำหนักไปได้เป็น10 โล 11 โลพี่ก๊อฟก็ลดไปได้ประมาณ20 โลนะคะจนนะคะพอมันเป็นแบบนี้มันทำให้ความเชื่อเรายิ่งมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตลาดลดน้ำหนักเนี่ยแสดงว่ามันเป็นทางของเราและไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันยังไม่ success แต่ตลาดลดน้ำหนักนี่แหละที่มันเป็นทางของเรา แค่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่านั้นเองอ่ะเราคิดแบบนั้นนะคะก็เลยนะคะ ทำให้ช่วงนั้นนะคะมันเริ่มมีการ เล่น Facebook กันจ๋าก็แบบไม่ชอบเล่น Facebook ไม่ชอบอะไรนะคะแต่ว่าด้วยความที่เราอ่ะก็ลองโพสต์รูป before after ลงไปใน Facebook นะคะมันก็ทำให้เกิดกระแสแบบ แรงมากก็คือมีคนนะคะเข้ามากดไลค์แล้วก็ถามว่าทำยังไงถึงผอมอะไรเงี้ยก็มีกลุ่มคนเหล่านี้ค่ะที่จ๋าดูแลในช่วงนั้นอ่ะมาเข้าคอร์สกับเราเยอะมากจนทำให้ปี 2017อะค่ะจ๋าได้มีโอกาสเป็น 21% ซึ่งเป็น 21% ครั้งแรกและเป็น 21% ที่แบบเฮ้ยมันมาได้ยังไงเรายังไม่รู้ตัวเลยเราแค่โพสต์รูปลง Facebook เท่านั้นเองนะคะ แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเป็น 21% ครั้งแรกที่เป็น 21% ครั้งเดียวคือเราแค่มีคนเข้ามาเข้าคอร์สกับเราแล้วหลังจากนั้นอ่ะคือเราไม่มีโน้ตฮาวต่อเฮ้ยมันจะต้องทำยังไงมันจะต้องติดตามเขายังไงคนเข้าคอร์สผอมแล้วอ่ะเราจะทำยังไงกับเขา ก็คือเหมือนใครเข้าคอร์สแล้วจบคอร์สแล้วก็จบกันไปไม่มีอะไรหลังจากนั้นไม่มีการติดตามไม่มีการเล่าแผน ไม่มีการเล่าโอกาสทางธุรกิจใดๆทั้งสิ้น มันก็เลยทำให้เราอะค่ะเป็น 21% แค่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆตก18 15แล้วก็ลงมาเรื่อยๆจากก็รู้สึกว่าเฮ้ย แสดงว่าแบบ มันไม่โอเคแล้วอะ แต่ถามว่าความเชื่อของเรามีไหมเรายังมีเหมือนเดิมค่ะ 100% ในเรื่องของการลดน้ำหนักเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำยังไงจะทำยังไงจะทำยังไงที่เราจะไปต่อในเรื่องราวของการทำตลาดลดน้ำหนักนะคะมันก็เป็นโชคดีนะคะที่ความเชื่อนะคะเรายังเต็มร้อยนะคะ ถ้าเรามีความเชื่อนะคะและไม่หยุดมองหานะคะฟ้าจะส่งโอกาสดีๆมาให้เราแน่นอนนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะปรบมือ888นะคะให้กับ upline นะคะอาจารย์สุขุมอาจารย์ภัคพรพิทักษ์รัตน์นะคะซึ่งทำให้เราสองคนเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอกับ upline ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยค่ะเป็นช่วงที่ upline อ่ะตัดสินใจทำตลาดลดน้ำหนักพอดี แล้วอาจารย์นะคะก็คือจัดเป็นงานแคมป์อะค่ะที่กรุงเทพมันก็เลยทำให้เราอ่ะเฮ้ยได้ไปร่วมงานกับ upline แล้วก็ทีมพี่ๆในกลุ่มอะค่ะ YCA ที่ทำ เกี่ยวกับเรื่องลดน้ำหนักด้วยกันเราก็ได้ไปเจอนะคะก็ขอบคุณนะคะโอกาสดีๆขอบคุณอาจารย์มากๆที่ตัดสินใจทำลดน้ำหนักนะคะทำให้จ๋า ได้กลับนะคะเข้ามาทำนะคะตลาดลดน้ำหนักแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอนะคะกับพี่ๆนะคะ ในกลุ่มนะคะ GT Victory นะคะซึ่งก็ต้องขอบคุณนะคะพี่วิชัยนะคะพี่สุกัญญากิติสุวรรณวันนี้นะคะแล้วก็พี่มนัสบึงไกรนะคะพี่ ดารุณีบึงไกรนะคะพี่สุนิทุ่นเฮียงพี่อภิญญางิ้วสุบรรณนะคะซึ่งพี่ๆทั้ง3รหัสเนี่ยเป็นพี่ๆที่ทำ center นะคะอยู่ที่กรุงเทพนะคะเป็นกลุ่ม GT Victory นะคะอาจารย์ก็ได้แนะนำให้รู้จักกับพี่วิชัยนะคะก็เลยทำให้จ๋าได้มีโอกาสไป join center นะคะแล้วก็ได้ไปเรียนรู้นะคะที่ center นะคะถามว่านะคะ ไปเรียนเรื่องอะไรก็ไปเรียนในสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของ Facebook ที่จ๋าเคยโพสต์ไปแล้วมันเกิดการแบบปังปังปังนะคะแต่มันไม่เกิดธุรกิจต่อเนื่องเราก็บังเอิญนะคะที่ center เนี่ยเขามีการ เรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์กันแบบต่อเนื่องแล้วก็เรียนรู้กันแบบจริงจังต้องโพสต์ยังไงถ่ายรูปยังไงอะไรพวกนี้ค่ะมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะคะเราก็มาเน้นนะคะในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์อย่างจริงจังนะคะ ในช่วงนั้นเนี่ยคือจ๋าอยู่ที่ประจวบนะคะแล้วก็เราตัดสินใจนะคะยอมแลกเราอยากสำเร็จเราก็ตัดสินใจที่จะยอมแลกเพื่อความสำเร็จ แลกอะไรบ้างนะคะก็คือแลกในการเรียนรู้นะคะ จ๋าจะต้องนะคะแลกในการเรียนรู้แลกในการเดินทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลานะคะจากประจวบนะคะจากอยู่อำเภอปรานบุรีนะคะจะต้องไปเรียนรู้ที่กรุงเทพเนี่ยใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงในการเดินทางรถติดบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็กลับอีก4ชั่วโมงเป็นแบบนี้ค่ะทุกๆวันอาทิตย์สัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ เป็นเวลานะคะเดือนหนึ่งก็4ครั้งนะคะค่าใช้จ่ายนะคะในเรื่องของน้ำมันการเดินทางนะคะเวลาที่เราเสียไปใน1วันนะคะไปออกตั้งแต่เช้าแล้วก็กว่าจะกลับนะคะคือมืดค่ำดึกดื่น5ทุ่มเที่ยงคืนกว่าจะได้ถึงบ้านแต่เรายอมแลกเพราะว่าเราคิดว่า เฮ้ยเราอยากสำเร็จอะเราก็ต้องตัดสินใจอะเราต้องตัดสินใจในการที่เราจะเรียนรู้เรื่องราวพวกนี้เรื่องราวในการทำตลาดออนไลน์นะคะก็นะคะทำให้เรานะคะกลับมานะคะในการเปลี่ยนแปลงนะคะตัวเองนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มดูแลตัวเองใหม่นะคะเริ่มดูแลตัวเองแบบถูกวิธีแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แบบจริงจังนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะจากที่เคยแบบไว้ผมยาวอะไรก็คือเปลี่ยนลุคเปลี่ยนบุคลิกไปเลยนะคะจากลุคแบบแมนๆก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ เปลี่ยนแบบให้ชัดเจนเลยนะคะเนี่ยค่ะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะเปลี่ยนแบบชัดเจนนะคะ ก็นะคะแล้วก็เริ่มนะคะ พอเราเปลี่ยนนะคะแล้วเราก็เริ่มทำยังไงนะคะเราก็เริ่มโพสต์นะคะโพสต์ Facebook นะคะโดยที่นะคะจะเริ่มโพสต์ Facebook นะคะตั้งแต่ มิถุนาเริ่มไปเรียนรู้ตั้งแต่มิถุนานะคะปีที่แล้วนะคะ แล้วก็โพสต์ Facebook ต่อเนื่องนะคะทุกเดือนเลยตั้งแต่มิถุนาต่อเนื่องเป็นต้นมาเลยนะคะ โพสต์ต่อเนื่องยังไงนะคะโพสต์แบบโพสต์ทุกวันวันละ 2-3 โพสต์ไม่เคยหยุดโพสต์เลยสักวันเดียวไม่มีวันไหนเลยที่ไม่โพสต์ตื่นเช้ามาโพสต์ตื่นเช้ามาโพสต์โพสต์โชว์แก้วบ้างโพสต์ before after บ้างเนี่ยค่ะเราสองคนโพสต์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 แล้วก็เริ่มแท็ก downline นะคะ พอเราเริ่มโพสต์ทีโพสต์ต่อเนื่องมันก็ทำให้นะคะเริ่มมีคนนะคะเข้ามา ในธุรกิจนะคะก็เริ่มมีคนสนใจนะคะเริ่มมีคนแปลกหน้าเข้ามาทักมีคนแปลกหน้ามาทักมาหาจ๋านะคะช่องแชทว่าอยากผอมทำยังไงซึ่งเป็นคนแปลกหน้าที่เราไม่เคยรู้จักกันเลยนะคะแต่เขาเห็นจากการที่เราโพสต์แล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนต่อๆกันไปในเฟซเท่านั้นเองนะคะพอมีคนทักเข้ามาก็ออกไปชั่งนะคะ ออกไปชั่งออกไป ทำตลาดนะคะออกไปคุยออกไปขายคอร์สนะคะแล้วก็มีน้องๆนะคะ ทั้ง3รหัสเนี่ยก็เป็น downline นะคะที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราแล้วน้องก็เข้าคอร์สแล้วน้องก็ทำตามเราอะค่ะก็คือน้องก็ ผอมแล้วน้องก็โพสต์ทำแบบเราทุกอย่างเลยนะคะโพสต์ทุกวันโพสต์วันละ 2-3 เวลาโพสต์ต่อเนื่องนะคะก็เลยทำให้เราอะค่ะเกิดสายงานทั้ง3รหัสเนี่ยก็คือเป็น3สายงานของเรานะคะที่เข้าเรียนรู้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะก็เกิดจากการที่เราโพสต์แล้วเราก็ทำในช่วงที่ว่า เป็นออนไลน์นะคะทาง Facebook นะคะเนี่ยค่ะทั้ง3รหัสก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะคะโพสต์รูป before after นะคะ เนี่ยค่ะจ๋าก็ออกไปทำแบบนี้ค่ะออกไปชั่งนะคะออกไปคุยนะคะออกไปคุยกับคนนะคะคนที่เขาทักมาช่องแชทนะคะคนที่เขาทักมาเขาอยากผอมหรือเป็นเพื่อนของเพื่อน downline เราก็ออกไปทำเราออกไปลุยแบบนี้ค่ะออกไปทำงานพื้นฐานเองไปชั่งเองไปคุยนะคะ เนี่ยค่ะทำแบบเนี้ยทุกวันนะคะตั้งแต่เดือนมิถุนาทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะถามว่าตอนนั้นเป็นยังไงนะคะก็ช่วงที่ทำนะคะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะเราก็เริ่มสะสมนะคะความสำเร็จมาเรื่อยๆนะคะจากที่เราในอดีตเราเคยเป็น 9% เป็น 12% มันก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็น 15% 18% นะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆเป็น 18 มาเรื่อยๆนะคะจนนะคะเราทำแบบนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงแบบนี้ในองค์กรนะคะมันก็เหมือนแบบแผ่ออกไปมันเป็นกระแสนะคะกระจายออกไปนะคะก็เลยทำให้นะคะในเดือนมกราคมนะคะเมื่อต้นปีนะคะก็ทำให้จ๋าเนี่ยเป็น 21% อีกครั้งหนึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันสุดยอดอะคือมันเป็นอะไรที่เราแค่ใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะตั้งแต่มิถุนายนนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะเรียนรู้แล้วก็โพสต์ Facebook แบบเนี้ย ต่อเนื่องมานะคะก็ประมาณ 6-7 เดือนอะเราก็เป็น 21% ได้อีกครั้งหนึ่งมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆมันทำให้ความเชื่อเรากลับมาแบบเต็มร้อยมากๆนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆในการที่เราอะค่ะทำธุรกิจลดน้ำหนัก พอมันมีความเชื่อแบบนี้แล้วมันเป็นยังไงหลังจากนั้นนะคะถามว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะช่วงนะคะจากเบรกมกราใช่ไหมคะ แล้วพอมาช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะคะก็มีผลกระทบกับเศรษฐกิจแน่นอนอยู่แล้วบริษัทเดิมนะคะก็คือเป็นบริษัทรับดูแลสวนซึ่งมีรายได้6หลักอย่างที่พี่กัดพูดไปนะคะเป็นยังไงนะคะก็เป็นช่วงที่เดือนประมาณช่วงเดือนมีนาค่ะก็ เป็นช่วงที่วิกฤตโควิดเข้ามากับบริษัทเราแบบเต็มๆเลยนะคะก็คือผู้ว่านะคะของจังหวัดประจวบนะคะสั่งนะคะปิดโรงแรมซึ่งบริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทที่รับดูแลสวนที่โรงแรมนะคะ2ที่ซึ่งมีรายได้6หลักนะคะเนี่ยทำให้โรงแรมเขาปิดกิจการนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะมันเกิดอะไรขึ้นหนังสือยกเลิกสัญญานะคะที่เราทำสัญญากับเขาว่าเรารับดูแลสวนใช่ไหมคะทั้ง2ฉบับนะคะมาพร้อมกันปึ้ง ในเดือนมีนาคมนะคะรายได้จากที่6หลักในตอนนั้นก็คือปุ๊บศูนย์เลยค่ะคือเราไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะรายได้คือเราเป็นศูนย์ ถามว่าตกใจไหมก็มีตกใจนิดนึงนะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราตัดสินใจนะคะเป็น 21% ในช่วงเดือนมกรามาแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเฮ้ย มันมีโอกาสในธุรกิจแอมเวย์เรื่องลดน้ำหนักเราทำมาแล้วอะเราเบรกแล้วอะคือเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วเราก็ตัดสินใจลุยทำลดน้ำหนักไปเลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นเรื่องของออนไลน์คือมันง่าย เราก็เลยตัดสินใจแล้วเราก็แบบเฮ้ยลุยเต็มที่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็นะคะทำให้นะคะบริษัท Amway นะคะได้ส่ง หนังสือนะคะเนี่ยค่ะ เป็นหนังสือจากบริษัท Amway นะคะอันเนี้ย ตอนอันนี้เป็นหนังสือของบริษัท Amway ในช่วงโควิดที่เขาปรับ PV นะคะก็เป็นช่วงที่โควิด3เดือนพอดีก็คือเราสามารถที่จะทำนะคะ120,000จาก150,000ก็คือมันก็เป็นโอกาสของเราอีกอ่ะก็คือเราทำออนไลน์นะคะ3เดือนเนี้ยจากก็เบรกนะคะ เนี่ยค่ะทำออนไลน์แบบเนี้ย ในช่วงโควิดอะค่ะ ทำออนไลน์นะคะคุยกับ downline ผ่านซูมนะคะโพสต์ Facebook เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมคุยกับ downline เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมตอนนั้นคือไม่ได้ออกจากบ้านเลยอะไม่ได้ออกไปไหนเลยแทบจะนอนแบบนอนติดบ้านกันเลยนะคะถามว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของออนไลน์อะ เราก็เหมือนตื้อเหมือนกันนะคะเหมือนทำอะไรไม่ถูกเอ้ยจะทำยังไงโควิดมามันก็ทำให้เราเหี่ยวทำให้เราไปต่อไม่ถูกแต่เราเรียนรู้เรื่องออนไลน์มาแล้วเราไม่ได้กลัวตรงนั้นเลยเราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ มันก็ทำให้นะคะ3เดือนนั้นน่ะจ๋าก็ผ่านวิกฤตมาได้นะคะก็ทำให้ จ๋านะคะ ได้เป็นนักธุรกิจแอมเวย์นะคะระดับเข็มเงินบริษัทก็ส่งหนังสือมานะคะยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยเป็นเข็มทองนะคะทั้ง3เดือนนะคะเรียบร้อยนะคะก็ จ๋ารู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสมัน มา ในช่วงที่เราอ่ะมีวิกฤตพอดีเลยอ่ะแต่ถามว่าถ้าตอนนั้นนะเราไม่ได้ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จแล้วเราไม่ได้มีความเชื่อใน Amway 100% อ่ะ เราก็จะ เฮ้ยรายได้เป็นศูนย์เราจะทำยังไงเราจะไปทำอะไรกันดีเราจะไปขายอะไรเพื่อให้มันมีรายได้แต่วันนี้เรามีความเชื่อในธุรกิจ Amway ค่ะเราก็ ผ่านมันมาได้นะคะก็นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวของจ๋านะคะตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแล้วก็มาในช่วงที่มันเกิดวิกฤตนะคะถามว่าเราผ่านมันมาได้ยังไงจ๋าอยากจะบอกกับทุกคนว่า สิ่งที่ทำให้นะคะจ๋ากับพี่ก๊อฟนะคะผ่านมันมาได้เลยก็คือความเชื่อ มันเป็นความเชื่อที่แบบ 100% อะเชื่อแบบไม่ต้องลังเลสงสัยอะ ถามว่าเราต้องเชื่ออะไรอันดับแรกเราต้องเชื่อใน Amway ก่อน เราต้องเชื่อว่าแอมเวย์ทำให้เราประสบความสำเร็จได้แอมเวย์มันตอบโจทย์อะไรเราได้ในชีวิตนะคะแล้วเราก็ต้องเชื่อมั่นในสินค้าแบบ 100% ใช้สินค้าแบบ 100% เราไม่ต้องลังเลสงสัยนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับจ๋าโดยส่วนตัวจ๋าก็คือเราทำตลาดลดน้ำหนักเราก็ต้องเชื่อในตลาดลดน้ำหนักเชื่อแบบไหนก็เชื่อแบบ 100% อีกเหมือนกันเชื่อมั่นในคอร์สเราดีคอร์สเราดีที่สุดนะคะแล้วก็เชื่อว่าลดน้ำหนักเนี้ยมันง่ายแค่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ชัดเจนเท่านั้น แล้วเดี๋ยวคนก็จะตามเรามานะคะเชื่ออะไรอีกเชื่อโค้ชอันนี้สำคัญมากจ๋ามองว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่า ในช่วงที่จ๋าตัดสินใจนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยจ๋ามีการคุยกับโค้ชก็คือพี่วิชัยแล้วก็อาจารย์ภัคพรอ่ะเป็นประจำคือคุยตลอดคุยต่อเนื่องเลยนะคะมันก็เลยทำให้เราอ่ะ ความเชื่อไม่ตกเราไม่ตกเลยอ่ะเพราะเรามีโค้ชที่ดีเราก็คุยกับโค้ชนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในทีมเชื่อมั่นในระบบนะคะ ว่าทีมเนี่ยจะพาให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้และที่สำคัญ สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือเราต้องเชื่อว่าตัวเราอะทำได้ มันคือสิ่งสำคัญมากๆถ้า upline บอกเราว่าเราทำได้แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้แค่นี้เราก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จได้แล้วอะ เท่านั้นเองวันนี้นะคะจะเชื่อว่านะคะถ้าเราแค่คิดว่านะคะ เราทำได้เราเชื่อว่าเราทำได้อะเราก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ 100% แล้วอะคือไม่ต้องให้ใครมาบอกเราด้วยอะวันนี้อยากให้ทุกคนบอกกับตัวเองนะคะตื่นเช้ามานะคะพูดกับตัวเองเลยว่าเราทำได้เราทำได้เราทำได้ฉันทำได้พูดแบบนี้ทุกวันค่ะ ถ้าเรามีความเชื่อนะคะจะเชื่อว่าถ้าเรามีความเชื่อมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ตั้งใจนะคะทุกอย่างทุกอย่างนะคะเป็นไปได้นะคะแน่นอนนะคะวันนี้นะคะก็นะคะอยากให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ตัดสินใจนะคะไปเที่ยวฮาวายด้วยกันนะคะอยากบอกกับทุกๆคนว่าวันนี้ขอให้ทุกคนนะคะเชื่อนะคะใน Amway 100% แล้วก็เชื่อว่าเราทำได้ 100% นะคะก็สำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ของจ๋าในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ